ตอนมาทำงานก็คุยแต่เรื่องไปกินเหล้า แต่พอตอนไปกินเหล้าก็เอาแต่เรื่องงานไปคุย อันนี้เป็นเรื่องปกติของคนทำงานประจำนะครับ ต้องเข้าใจ การบ่นถึงปัญหาในที่ทำงาน เจ้านาย ผู้บังคับบัญชาเป็นเรื่องปกตินะครับ จนบางคนก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้ามันยุ่งยากขนาดนั้นทำไมไม่ลาออก มันก็เหมือนกับคนที่ชอบบ่นให้ ภรรยาหรือสามีนะครับ เขาบ่นนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้อยากจะหย่านะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน คือเขาบ่นเพราะว่าขอให้ได้พูดขอให้ได้ระบาย แต่ว่าเขาไม่ได้อยากว่าจะลาออกนะครับ ส่วนมุมมองของผมนะครับ จะให้ข้อคิดแบบนี้ครับว่า ถ้าตราบใดที่เรายังจะต้องทำงานอยู่ตรงนี้จนถึงเกษียณ เราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ เราต้องหามุมดีๆของการทำงานว่า หนึ่ง งานมันให้อะไรกับเรา เรามีความสำคัญอะไรกับหน่วยงาน บางครั้งเราอาจจะคิดว่าตำแหน่งหน้าที่ของเราไม่มีความสำคัญกับหน่วย ไม่ไม่มีความสำคัญกับองค์กร ไม่มีใครมองเห็น จริงๆอาจจะเป็นที่ตัวเราเป็นคนที่ด้อยค่าตัวเองมากกว่านะครับ ทุกตำแหน่งทุกหน้าที่มีค่ามีความสำคัญกับองค์กร องค์กรทุกองค์กรต้องมีทุกตำแหน่งงานถึงจะสามารถเดินไปได้นะครับ อย่างสมมุติว่าเป็นแม่บ้าน ถ้า ห้องน้ำสะอาด แขกมาเยือนเห็นห้องน้ำสะอาด ก็รู้สึกประทับใจ อันนี้ก็คือความภูมิใจของแม่บ้านที่เราได้ทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นการให้คุณค่าของตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผม วันนี้ต้องเริ่มมองหาสิ่งดีๆในที่ทำงานครับ ทำจิตใจเราให้ มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ จนกว่าเกษียณ ตราบใดที่เรายังไม่คิดที่จะ ย้ายตัวเองไปไปจากที่นี่ เพื่อไปทำอย่างอื่นนะครับ เราต้องมีความสุขกับมันครับผม